นี่ค่ะเพื่อนๆหน่อใหญ่ๆแบบนี้นะคะปอกยังไงให้เสร็จภายใน1นาทีค่ะเพื่อนๆไปปอกพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้ได้หน่อไม้มาหน่อบักใหญ่ค่ะเพื่อนๆโอ้ยหน่อใหญ่มากดูสดๆค่ะเพื่อนๆดูนี่เนื้อขาวจั๊วะโอ้ยหน่อใหญ่อะไรป่านนี้ เดี๋ยวจะพาแกงหน่อไม้แกงป่าหน่อไม้ให้ทานนะคะวันนี้ไปทำพร้อมกันเลยค่ะ โอ้หน่อใหญ่มากค่ะเพื่อนๆโอ้ย วันนี้นะคะครูสงก็มีเคล็ดลับมาบอกเพื่อนๆค่ะเกี่ยวกับการ ปอกเปลือกหน่อไม้นะคะนี่เลยค่ะมาทำพร้อมกันเลย ใช้มีดบางนะคะกรีดลงไปในเนื้อหน่อไม้ที่โคนเลยค่ะแล้วก็กรีดตามยาวตามความยาวของหน่อไม้เลยค่ะ กรีดมาแบบนี้เลยนะคะ กรีดมาจนถึงปลายของยอดหน่อไม้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ กรีดทุกหน่อเลยค่ะ นี่นะคะหน่อนี้ก็กรีดแล้วเรียบร้อยนี่นะคะ หน่อต่อไป กรีดเลย ใช้ปลายมีดนะคะกดลงไปที่เนื้อของเปลือกของหน่อไม้นะคะแล้วก็ให้ทะลุเข้าไปใน กลางของหน่อไม้ได้เลยค่ะแล้วก็ ไล่มาจนถึงยอดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะหน่อต่อไป โอ้หน่อใหญ่มากค่ะเพื่อนๆโอ้ยสะออนค่ะ นี่นะคะ กรีดลงไปเลยถูกเนื้อของหน่อไม้ไม่เป็นไรนะคะ ให้เขาทะลุไปที่เปลือกของหน่อไม้ทั้งหมดเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้เขียงนะคะขึ้นมาแล้วก็สับที่ปลายยอดของหน่อไม้ตรงนี้นะคะสับไปเลยค่ะ นี่ เสร็จแล้วก็ใช้มีดแกะเปลือกหน่อไม้ออกไปเลยค่ะ หรือใครจะถนัดใช้มือก็ได้นะคะ นี่ค่ะครูสงก็จะใช้มือด้วย นี่ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆแกะออกทั้งสองด้านเลยค่ะ โอ้หน่อใหญ่มากค่ะเพื่อนๆโอ้ยสะออนค่ะ นี่เก็บมาจากหลังบ้านสดๆเลยนะคะฝนตกค่ะเพื่อนๆพืชผักหลังบ้านได้ทานตลอดเลยค่ะไม่ได้ซื้อเลยนะคะ นี่เลยค่ะโอ้โห เพื่อนๆขานี่ง่ายนิดเดียวค่ะ วิธีปอกเปลือกหน่อไม้เพียง1นาทีเท่านั้นค่ะเสร็จแล้ว ส่วนหัวนะคะเราก็ตัดออกไปเลยค่ะ นี่นะคะโอ้โหเพื่อนๆขานี่ขาวจั๊วเลย นี่นะคะโอ้โห หน่อต่อไป นี่เลยนะคะ เมื่อเราผ่าเปลือกไว้แล้วเราก็แกะได้เลยค่ะ จะใช้มีดก็ได้ใช้มือก็ได้ ภายใน1 นาทีเสร็จเรียบร้อยค่ะ ปอกเปลือกหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ โอ้นี่ค่ะโอ้หน่อใหญ่มาก โอ้นี่ท่าทางจะหวานจวดเลยนะคะ เพราะว่าสดจากต้นเลยค่ะ นี่นะคะโอ้ งาม เราปอกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะปลายยอดของหน่อไม้แหลมๆแบบนี้นะคะนี่ค่ะเราก็ใช้เขียงนะคะลองแล้วก็สับออกไปเลยค่ะ แบบนี้ นี่เลย ตัดออกไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ หั่นชิ้นหน่อไม้นะคะ วิธีหั่นชิ้นหน่อไม้ครูสงก็จะใช้ถาดนะคะ นี่เลยค่ะ ถาดรองแล้วก็ใช้เขียงวางลงไป นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาหน่อไม้ นี่เลย ตรงนี้นะคะที่มันเป็นเขียวๆนี่มันก็จะเริ่มแก่บ้างแล้วเราก็เหลาออกไปค่ะเพื่อนๆเหลาออกไปแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เหลาออกไปให้หมดเลยแล้วก็เอาออกไปข้างนอกเลยค่ะ เหลาออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ ทุกอะไรนะทุกหน่อเลยค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะเหลาออกไป เหลาให้เสร็จเลยนะคะ นี่อันนี้ไม่มีแก่เลยค่ะสวยมากนะคะ โอ้ น่ากินมากค่ะเพื่อนๆ สดจากต้นเลยค่ะปลูกไว้หลังบ้านนะคะอยากกินเมื่อไหร่ก็ไปตัดมาสดๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็สับเลยค่ะนี่เลยวิธีง่ายๆนะคะ อยากได้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่สับเลยค่ะ นี่นะคะเมื่อเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ หน่อไม้หัวขาวสะอาดแบบนี้เลยโอ้หน่อใหญ่นัวอวบหน่ออิ่มโอ้ยน่าอร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะเต็มไปหมดเลย โอ้ขาวจั๊วค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้หน่อไม้แบบนี้เลยค่ะ อุ้ยเนื้อสดมาก นี่นะคะเพื่อนๆ ครูสงก็จะได้หน่อไม้หม้อใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ เป็นหน่อไม้กิมซุงนะคะ เนื้อหวานค่ะ ต้มแค่ครั้งเดียวก็ทำอาหารได้เลยนะคะ พอเสร็จแบบนี้แล้วเราก็ไปใส่น้ำแล้วก็เติมเกลือนิดหน่อยเพื่อให้เนื้อของเขานุ่มนะคะ พอเราต้มประมาณสักประมาณ 20 นาทีนะคะ เราก็เอาลง เสร็จแล้วเราก็จะแช่น้ำเปล่าเอาไว้นะคะ แล้วก็ทำอาหารได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะทำเป็นผัดหน่อไม้ใส่หมูนะคะ หรือว่าแกงป่าหน่อไม้นะคะ สุดยอดอาหารป่าเลยค่ะเพื่อนๆ สดจากต้นไผ่กิมซุงนะคะ หวานๆเลยค่ะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ